สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เรามารับชมเหรียญยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่ดุลย์อตุโลกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้ชื่อว่ารุ่นกายทิพย์นะครับ ที่ชื่อว่ารุ่นกายทิพย์เนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตว่าบริเวณกลางหน้าอกของหลวงปู่นะครับ จะปรากฏเงาใบหน้าหลวงปู่ อยู่นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ครับสร้างมาจาก ถ้าเพื่อนๆลองไปกด Google ดูนะฮะแล้วก็พิมพ์คำว่า หลวงปู่ดุลย์อตุโลกายทิพย์นะครับ จะมีภาพหนึ่งนะฮะซึ่งได้เคยถ่ายไว้ในอดีตนะฮะก็ มีเงาใบหน้าของหลวงพ่อปรากฏอยู่บริเวณกลางทรวงอกหลวงพ่อ รุ่นนี้ก็เลยจัดสร้างขึ้นมา จากภาพรูปนั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอเล่าประวัตินิดนึง ผมได้รู้จักกับพี่ท่านหนึ่งที่ใกล้ชิดกับหลวงพ่อสมศักดิ์นะครับ ซึ่งเป็นหลานหลวงปู่ดุลย์อตุโล ซึ่งท่านเป็นคนถ่ายรูปนั้นด้วยตนเอง และท่านได้เล่าให้ฟังว่า ครั้งเมื่อถ่ายรูปนั้นออกมาเนี่ย แล้วก็มีใบหน้าเงาหลวงปู่ ปรากฏอยู่ที่กลางหน้าอกของหลวงปู่นะฮะ แล้วก็หลวงพ่อสมศักดิ์ได้ไปเรียนถามหลวงปู่ว่าทำไมถึงมีเงาปรากฏอยู่ตรงกลางอกของหลวงปู่ หลวงปู่ดุลได้ตอบกลับมาว่าตอนนั้นท่านได้กำหนดจิตอยู่บริเวณกลางทรวงอกนะครับ ซึ่ง ถือเป็นความอัศจรรย์ใจนะฮะกับลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับ รุ่นนี้ก็ได้รับความนิยมมาตั้งแต่อดีตนะฮะ มีประสบการณ์ค่อนข้างมาก มีการ ทำเก๊ออกมาค่อนข้างเยอะมากเลยนะฮะ แล้วก็เก๊เหมือนมากเลย ทีเนี้ยบางเหรียญนะฮะ เหมือนจนกระทั่งจะจำเป็นต้องดูขอบตัดนะฮะในการแยกเก๊กับแท้ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะ มาโชว์เหรียญให้เพื่อนๆได้รับชมกันเบื้องต้นนะครับ รุ่นนี้นะฮะ เหรียญที่ได้มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีความสวยงามมาก ทั้งเหรียญเนี่ยปรากฏเงาประหลอดขึ้นทั่วเหรียญเลยนะครับ เนี่ยผมจะโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูเบื้องต้นกันก่อนเนาะ เพื่อนๆดูไปตามที่ผมลงกล้องนะครับ ก็ค่อยๆดูกันไปนะ รุ่นนี้นะครับ เพื่อนส่องไปเนี่ยก็จะเห็น ว่าบริเวณของรายละเอียดนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าผาก มีความลึกคมนะครับ ในดวงตานะ มีรายละเอียดที่ ค่อนข้างมากเลยนะครับ โค้ดนะครับ โค้ดนี้เป็นโค้ดในตัวเนาะโค้ดในบล็อก ไม่ใช่เป็นโค้ด ปั๊มนะฮะ ถ้าเป็นโค้ดแล้วมาปั๊มอีกทีหนึ่งนะอันนี้เป็นเหรียญเก๊เลย รายละเอียดของตัวอักษรนะครับ ค่อยๆดูกันไปนะครับเพื่อนๆ เห็นความ มีประหลอดขึ้นนะครับ ตามซอกผิวของเหรียญ หูเหรียญนะครับ รอยกระหนกด้านบนให้ความคมชัดสวยงาม ผมก็จะดู บริเวณของตัวอักษรเนาะ เพื่อนเห็นคำว่าทิปไหมฮะ จะมีเส้นขีดบางๆจากสระอิ จนมาถึงหัวยอยักษ์นะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่1ในการดูพิจารณาเรื่องเก๊แท้เนาะ จุดที่2จะมีจุดเม็ด ไข่ปลาคมๆนะครับ ใต้คำว่าพอใต้คำพอตัวพอพานนะครับ เม็ดเนี่ยต้องมีความคมนะ แบบนี้เลย แล้วผมก็จะชอบพลิกตะแคงดูบริเวณ คางด้านซ้ายของหลวงพ่อเนาะ จะมีความลึก เป็นร่องลึกคมเลย เป็นชั้นคมแบบนี้เลยนะครับ นี่ดูอย่างนี้เนาะ เป็นเส้นคมมากเลย พอพานนี้ก็มีเส้นแตกคมๆมานะครับ คำว่าพระ เดี๋ยวเราพลิกหลังกันดูเลยนะครับ รายละเอียดของตัวอักษรเนี่ยจะมีความคมชัดนะครับ ทุกมีมิติ เม็ดพระศกขององค์พระชีเนี่ย ก็จะมีความคมชัดเจนเนาะ เบ้าตาดวงตาลึกนะฮะ ดูมีมิติ เส้นคอต้องมีสองเส้นนะครับ ของหลวงพ่อพระชี ดอกบัวนะครับ ลึกคมชัด รอยตะไบนะฮะ ด้านขอบเหรียญเนี่ยต้องเป็นเส้นคมๆแบบนี้นะฮะ หูเหรียญนะครับ เรียบตึงแล้วก็ต้องปิ้นตั้งขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็สุดท้ายเลยเพื่อนดูขอบตัด ขอบตัดด้านล่างนะฮะ เดี๋ยวผมจะชี้ดูเนาะ จะต้องมีขอบตัดตรงนี้นะ เป็นเส้นคมๆเลย อันนี้จุดที่1ถ้าเห็นตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ สามารถ ซื้อได้เลยนะครับ ขอบตัดเนี่ยต้องคมแบบนี้เลย อันนี้เป็นขอบตัดตัวที่2นะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้เพื่อนๆดูเนาะ ขอบตัดจำ capture รูปนี้ไว้เลยนะครับ ขอบตัดต้องเป็นแบบนี้เลย โอเค คลิปนี้จะนานนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีการเล่าประวัติหลวงพ่อ ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้เล่าไว้เนี่ยประวัติพวกนี้ก็อาจจะลืมเลือนหายกันไป ก็นับเป็นเหรียญอีกยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็ถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ